สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel นะจ้าก็มาพบกันเช่นเดิมเช่นเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวหม่องสิพาพี่น้องมาจับหอยนาแล้วจ้าหรือว่าหอยปังนั่นเองมื้อนี้สาวหม่องกะเบิ่งบรรยากาศแล้วมันเป็นบรรยากาศแบบ บ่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 สลำสลัวคือมื้อวานเนี่ยพี่น้องมื้อวานอากาศอุ้ยเทิงหนาวเทิงอั่นลมเทิงฝนพี่น้องหนาวคักมื้อวานนี่สาวหม่องอยู่กระท่อมมาเก็บบักม่วงเนาะเทิงหนาวเทิงฝนมื้อนี้สาวหม่องเห็นหอยออกหลายพี่น้องสาวหม่องสิมาพาพี่น้องมาเก็บหอย มื้อนี้ไปชมกันเลยจ้าพาพี่น้องมาเก็บหอยซอยกันกับสาวหม่องเด้ออย่าลืมก่อนจะไปเก็บหอยพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สาวหม่องนำได้เด้อจ้าถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำได้เด้อถ้ามักแฮงก็กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อบ่พลาดการติดตามของคลิปใหม่ๆของสาวหม่องเนาะพี่น้องไปไปชมกันเลยจ้า มื้อนี้สาวหม่องกะมากับน้องสาย อืมหวัดดีท่านผู้ชมแล้วน้องสายสาวหม่อง <laughs> อาจสิตุยนุยอยู่หน่อยหนึงมาหาหอยนำกันพี่น้อง หอยนา วังหนึ่งหันเข้าเจ้าอันมาใส่หมองพี่น้องพูนอยู่ห้วยพูนน้ำมันหล่นมา น้ำอีหยังดีแต่หัวปีปะเนี่ยบ่ทันได้เฮ็ดนาเลยพี่น้องน้ำล้นเหมียงล้นห้วยแล้ว นี่ สาวหม่องเห็นฟ้าร้ายพี่น้อง พาร้ายแล้วเห็ดปวกออกด้วยเนี่ยเนาะ พาร้ายเห็ดปวกพาร้ายเห็ดออก ว่าท่านได้ว่างไปเก็บจักเทียมื้ออื่นสาวหม่องว่าสิไปเก็บฟังเบิ่งสิได้ไปบ่ ก็เลยมาหาหอยก่อนพี่น้องช่วงนี้ โอ้ยมีแต่หอยอั่นเชอรี่พี่น้อง มีแต่หอยเชอรี่เอาบ่นอ หืม พี่น้อง หอยหยังกองกันโจโกเลยจ้ะ อุ้ยสงสัยจะเป็นหอยเชอรี่ล่ะ หอยเชอรี่ทุกมือนี่มันเข่าไงเด้อพี่น้องหอยหอยเข่าคูดหอยเข่าไง ก็คือแต่เก่าแต่เก่าหอยเชอรี่มันเข่าไงบ่เป็นเด้อพี่น้องมันผสมกันแล้วซุมือนี่ เดี๋ยวสมองสิจับเบิ่งว่ากองกันโจโกอยู่ อยู่ข้างหัวคะน้าเนี่ยจ้ะ พูนน่ะมันเห็นน้ำมันออกมา โอ้ยมันหลายบาทแท้พี่น้อง กินข้าวเบิดได้เนี่ยกัดต้นข้าวเบิดได้เนี่ยพูนน่ะ อื้อ สาวหม่องสิเอาอยู่ดอกเอาแต่อันหน่วยใหญ่ๆ หน่วยน้อยๆสาวหม่องสิบ่เอาดอก พู้นน่ะข้างหัวคะน้าพู้นน่ะพี่น้องเห็นบ่มันกำลังสิออกมาจ้ะมันเข้าคุด นี่ ข้างหัวคะน้าก็แซวอยู่เนี่ยจ้ะ พู้นน่ะ แซวอยู่ข้างหัวคะน้าหอยเขาคุดก็เป็นบัดนี้ หอยเขาคุดเขาไง บ้านสาวหม่องเอิ้นเขาคุดเด้อพี่น้อง นี่ หอยไอ้หอยเขาเป้งน้ำออกจากนาเพราะว่าสิได้หว่านข้าวเนาะพี่น้องฝนมันมาแฮงหลาย ฝนดีคักก็เลยอั่น ฟ้าวเฮ็ดทางเป้งน้ำออก นี่ หน่วยใหญ่เอาอยู่ สาวหม่องนะ ถ้าหน่วยน้อยสาวหม่องบ่เอา บ่ทันได้ปรากฏเห็นหอยนาเลยพี่น้อง เห็นแต่หอยเชอรี่เต็มทงเต็มทาไปเบิด พี่น้องสาวหม่องมาพ้อสิ่งนี้จ้า นี่สาวหม่องบ่คิดว่าย่างมานี่สิพ้อพี่น้อง นี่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 พี่น้องของดีของดี ไข่แมงดาพี่น้องเดี๋ยวสาวหม่องสิจอบเอาก่อนเด้อจ้า พาพี่น้องมาจอบเอา ปากแห้งบ่ได้พี่น้อง นี่ ได้อีหลีพี่น้อง แมงดา เออ นี่พี่น้องหมานหมานหมานโอ้ยบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ เฮ้ยหมู พี่ได้แมงดา นี่พี่น้องย่างมาซบจังหวะพอดีเลยโอ้ยหาหอยได้แมงดาพี่น้องไข่แมงดา โอ้ยดีใจดีใจพี่น้อง โอ้ย นี่สมองบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เลยย่างมาแถวนี้ นี่พี่น้อง แมงดากำลังงามๆเลยจ้ะเป็นตัวผู้เด้อนะจ้าตัวแม่ไข่ไว้ อู้ดีใจหลาย เฮาได้แม่เฮาได้อั่นโตเฝ้าไปแล้วเฮาก็ต้องเอาไข่มันพี่น้อง เอาไข่มันไปกิน ไปเอาใส่กระคูน้ำกันนี่แหละ นี่ อันนี้หอย หอยกระไดเราแมงดากระไดพี่น้องโอ้ย
หอยนาตัวนี้
อุ้ยหอยนาตัวใหญ่เนี่ยบ่แม่นหอยนาหอยปังตัวเนี้ย นี่ดากใสๆเนี่ยหอยปังเนี่ย หอยปัง นี่พี่น้องหอยปัง นี่งามๆเลยจ้าเดี๋ยวเก็บภาพก่อน หอยหยังล่ะหอยนาตัวนี้หอยนาพี่น้อง หอยนา ใส่ช่วยให้พี่น้องเบิ่งนะ โอ้ยงามคัก มันอยู่เป็นคู่ น้ำท่วมให้นาก็มีแต่หญ้าพี่น้องเป็นตาแมงดามาไข่เนาะ เขาเพิ่งเป้งน้ำออกมา ยานบ่ได้อันว่านเข่าพี่น้องก็เป้งน้ำทอนมาเรื่อยๆเพราะว่าฝนดีคัก น้ำล้นคลองล้นเหมียงเลยจ้ะ อุ้ยนั่นนั่นนั่นมื่นแล้วพี่น้องบัดเนี้ย เอา จ้า หอยเชอรี่พี่น้อง นี่หน่วยนี้นี่เอาบ่ หน่วยนี้นี่สีนั่น อืม มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยปนกันพี่น้องอันมองเขาไถนาน่ะนะ โอ้น้ำอ่ะพี่น้องจังใดจะได้ว่านเข่าง่ายผู้ขาว่า พี่น้องว่ายามใดสิได้ว่านเข่าง่าย ดำนาซุมื้อนี้ก็บ่ไหวเด้พี่น้องสู้บ่ไหว บ่คือคนแต่เก่าเนาะคนแต่เก่าดำไร่ดำนานี่เพิ่นเก่งเนาะเด็กน้อยสมัยใหม่ซุมื้อนี้ ดำไร่ดำนาบ่เป็นดอกพี่น้อง พู้นน่ะน้ำบ่แม่นน้อยๆ พู้นละรอมันแห้งพู้นละพี่น้องค่อยสิได้หว่าน ย้านแต่ฝนละตกมาอีกพี่น้องเอ้ย นี่เห็นแล้วเตี่ย หอยเชอรี่ บ่ปรากฏเห็นหอยอันนั้นเนาะเห็นหอยนา
นี่จะมื่นรอบสอง
ก้งโกลงไปอั่นตัว กองกันเต็มอยู่พี่น้อง อยู่กับทางน้ำนี่แม่นบ่ มดงามแดงก็หลายหลาย อืม
ไปบ่
พู้นน่ะอยู่ในเห็นนาอีกพู้นน่ะแต่ว่าน้ำมันเลิก นั่นน่ะ น้ำมันเลิกหม้องหั้นเลิกหม้องหั้นน่ะ
ตัวเล็ก
นี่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 อันใหญ่นี่ เดี๋ยว ก็บ่ใหญ่ปานใดดอก พอดี
แกะหอยก็ก้อย
นี่พี่น้องอีกอันหนึ่ง ตอนนี้สาวหม่องก็ได้มาฮอดกระท่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง นี่สาวหม่องได้ไอ้ไข่แมงดา เห็นบ่พี่น้องไข่แมงดาได้ไข่เดียวนึง ใส่ละโตมันนี่ นี่พี่น้องได้แมงดาตัวหนึ่ง เอาไปป่นยามมื้อแลง นี่จ้า หอยก็พอได้อยู่ดอกพี่น้องหอยเชอลงเชอรี่กะนี่ หอยเชอรี่หอยนาได้บ่หลายพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าจับไปก่อนเนาะสาวหม่องหาซาเพราะว่ามันก็ออก ออกบ่ค่อยหลายพี่น้อง เพราะว่าคนหาจับเต็มเลย กะมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเด้อพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สาวหม่องนำแน่เด้อจ้าถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อดูด้านล่างนี่ละพี่น้องที่ขึ้นมานี่ล่ะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อบ่พลาดการติดตามของสาวหม่องเนาะก็คลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องสาวหม่องก็สิลาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วล่ะพี่น้องสิไปก้อยหอยเนาะก็ฝากไว้นำแน่เด้อจ้าช่องสาวหม่อง Channel เนาะพี่น้องก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำแน่เด้อจ้าสาวหม่องก็ขอปิดคลิปไปกับ หอย นี่ละพี่น้องหอยเห็นว่าจ้านี่ ไปละพี่น้องสวัสดีจ้า